ไม่กล้าอัดคลิปเพราะไม่มั่นใจในเนื้อหาใช่ไหม เออ อันนี้เป็นปัญหาที่หลายคนนะติดเรื่องนี้เยอะมากนะจริงๆ เพราะว่าเวลาที่เราเริ่มต้นสร้าง personal brand มันคือต้องพูดถูกปะต้องออกหน้ากล้องอะไรเงี้ย แล้วเราก็จะรู้สึกว่า เอ้ย เรากลัวออกทะเลบ้าง เรากลัวเนื้อหาไม่แม่นมั่ง เรากลัวกลัวทุกอย่างเลยเกี่ยวกับการพูด แต่จริงๆแล้วเนี่ยองค์ประกอบของการสื่อสารเนี่ยในการทำคลิปหรือการสร้าง personal brand ให้คนแบบเริ่มจำเราได้เนี่ย องค์ประกอบแรกเลยเนี่ยมันก็คือเรื่องของแสงนะคะ เรื่องของแสงเรื่องขององค์ประกอบในการจัดกล้องให้มันถึงเสียงมันต้องชัด อันนี้คือ step แรกเลยนะ เรื่องของอุปกรณ์ อันที่สองเลย เวลาที่เราจะสื่อสารออกไปเนี่ยสิ่งที่สำคัญมากที่สุดไม่ใช่เนื้อหานะ คนรู้สึกจะ connect ด้วยเนี่ยมันคือเรื่องของเสียง เรื่องของ body language คือภาษากาย น้ำเสียงท่าทางเรารู้สึกมีความมั่นใจหรือเปล่า เวลาที่คนรับรู้ผ่านการสื่อสารเนี่ยเขามีการวิจัยมาแล้วว่าคนเราเนี่ยรับการสื่อสารเป็นเนื้อหาเนี่ยจริงๆรับแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เอง คือมีความสำคัญอะแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่สิ่งที่สำคัญมากเลยก็คือ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในเรื่องของภาษากาย ภาษากายก็คือการที่เรามีสายตา มีความแบบมั่นใจอะที่มันสื่อสารออกไป อย่างเงี้ยสมมติว่าพูดบอกว่าเออวันนี้เนื้อหาของการสื่อสารมันจะต้องมีความมั่นใจ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเราก็แบบนั่งนิ่งๆอย่างเงี้ยแล้วเสียงเรียบๆอะสมมติว่าวันนี้ครูพูดว่าจริงๆวันนี้การสื่อสารนะคะก็อยู่ที่ความมั่นใจ ความมั่นใจเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ คุณเห็นไหมว่าสมมติว่าตัวเนื้อหาเนี่ยเป็นเนื้อหาเดียวกันเลย แต่ body language น้ำเสียง น้ำเสียงเนี่ยมีความสำคัญถึง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เรากังวลว่าเฮ้ยเราจะแบบ เนื้อหาไม่แม่นอะไรเงี้ย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จ้ะเขาให้ความสำคัญ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะนั้นอะมาพัฒนาในเรื่องของความมั่นใจภาษากายน้ำเสียงที่เราต้องฝึกดีกว่านะคะ เพราะว่าเนื้อหาจริงๆแล้วครูจะบอกว่าคนที่ออกมาสร้าง personal brand ส่วนใหญ่เราจะพูดเรื่องที่เรารู้อยู่แล้วถูกปะเรื่องที่เป็นธุรกิจของเราเรื่องที่เป็นความรู้ในสิ่งที่เราทำประจำอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมันไม่ได้ยากเกินไปสำหรับเนื้อหา แต่มันต้องฝึกในการพูด นะมันต้องฝึกในการพูดและทั้งหมดเนี่ยนะคะมันเป็นทักษะที่ฝึกได้ไม่มีใครทำเป็นตั้งแต่แรกหรือเก่งตั้งแต่แรกเออครูก็ฝึกเหมือนกันเพราะฉะนั้นทุกคนฝึกได้